สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆนักตกปลานะครับ เอฟ ซี ของบ่าวยันพาม่วนพาเลาะทุกๆท่านนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่านะครับกับบรรยากาศเช้าๆกับบ่าวยันนะครับ สำหรับมื้อนี้ครับผมจะพาพี่ๆน้องๆนะครับ มาตีปลาช่อนปลาชะโดนะครับลักษณะก็เป็นแบบนี้นะครับเป็น บ่อทรายนะครับ นี่นะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นทุ่งนานะครับ แต่ว่าทางเขามันต้องเขาฝั่งทางทุ่งนานะครับ ผมจอดรถอยู่ไกลๆอยู่นะครับ นะครับผมจอดรถอยู่พุ่นนะครับผมก็ เดินเข้ามานะครับ นี่ครับลักษณะไม้นะครับไม้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมคลิปใหม่นะครับของบ่าวยันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวยันพาม่วนพาเลาะนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับอากาศก็เย็นๆนะครับอากาศก็เปลี่ยนแปลงนะครับขอให้ เอฟ ซี ของบ่าวยันนะครับดูแลสุขภาพนะครับ ก่อนออกจากบ้านนะครับก็อย่าลืมใส่แมสนะครับเพราะว่าช่วงนี้โควิดก็ยังระบาดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปตกกันเลยนะครับก่อนที่จะไปตกนะครับ ผมจะพาไปเกี่ยวเหยื่อกันก่อนนะครับแต่ว่ามื้อนี้ผมจะได้เหยื่อเด็ดมาเลยนะครับมื้อนี้ ลองเบิ่งนะครับผมจะใส่เหยื่อหยังมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวไปเกี่ยวเหยื่อกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปตกนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพาเกี่ยวเหยื่อกันก่อนนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมจะมาตกในบ่อทรายนี่ส่วนมากที่จะเจอนะครับก็จะเป็นปลาชะโดซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ผมก็เลย ใช้เป็นชุดเบ็ดสั่งตายปลาชะโดนะครับ นี่นะครับเหยื่อเด็ดของผมมื้อนี้นะครับ เป็นเหยื่อกะปอมดับเบิลเอนะครับ นี่นะครับเหยื่อกำลังฮิตนะครับเหยื่อกะปอมดับเบิลเอนะครับ ผมจะสอนเกี่ยวเหยื่อกันเลยนะครับ สำหรับเบ็ดในลักษณะแบบนี้นะครับเป็นผู้ใดอยากได้นะครับ ผมบ่ได้เฮ็ดขายนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์วิดีโอวิธีเฮ็ดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะเกี่ยวจากตัวบนก่อนนะครับ ตัวบนนะครับให้เกี่ยวเข้าปลายคางคือเราครับ ให้ทะลุที่ จมูกนะครับ แล้วตัวที่สองนะครับ วัดลงมาให้ตรงนะครับ วัดลงมาให้ตรงแล้วก็เกี่ยวนะครับ เบ็ดถึงตรงไหนเข้ากับเกี่ยวตรงนั้นนะครับ แล้วก็เช็คเบิ้งนะครับเช็คเบิ้งตัวที่สองก่อนนะครับ เหยื่อตรงตัวตรงนะครับห้ามให้เหยื่องอเห็นไหมครับ ถ้าเขาเกี่ยวตัวนี้สั่นเกินไปนะครับเหยื่อเขาจะงอแบบนี้นะครับบ่ได้นะครับเขาต้องเกี่ยวใหม่นะครับ แล้วก็เบ็ดตัวที่สามนะครับ ผมก็จะวัดลงมานะครับ วัดลงมาถึงตรงไหนผมก็จะเกี่ยวตรงนั้นนะครับ วัดลงมาถึงตรงนี้นะครับ ผมก็จะเกี่ยวตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เกี่ยวแล้วแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องเช็คเบิ้งก่อนนะครับ ว่า เหยื่อผมตัวตรงบอเบ็ดผมตัวตรงบอนะครับ นี่นะครับ เกี่ยวแล้วผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ทุกอย่างก็พร้อมนะครับผมก็จะใส่กันสวะให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปตกกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็สายแล้วนะครับ แดดเริ่มออกแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ สำหรับเหยื่อกะปอม A นะครับนี่ กะปอมดับเบิล A สุดยอด นี่นะครับ พร้อมนะครับมันก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ รับเหยื่อแบบนี้นะครับผมจะบ่ส่งนะครับ ถ้ากัดโดนแล้วผมจะวัดเลยนะครับ ผมจะส่งเหมือนกับกบยางนะครับถ้าสายขยับผมจะซับเลยนะครับ ทุกอย่างก็พร้อมนะครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผม ไปกันครับ ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น ตามนี้ครับ ผมว่าปลาอย่างครับ กัดแล้วกัดแล้วโดนโดนอยู่ครับโดน โดนอยู่ครับโดนโดดนะครับ โดดนะครับโดด โดดนะครับโดดเลย โอ้มาเลยครับ ชะโดครับ ชะโดนะครับขึ้นมาแล้ว เอาขึ้นมาเลยนะครับโดนเรียบร้อยครับโดนเบ็ดตัวล่างครับ งัดขึ้นมาเลยแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ ชะโดตัวแรกของวันนี้นะครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวจับให้เบิ่งครับ มีเหยื่อสดยังไงก็ไม่อดตาย มาแล้วครับ ตัวแรกของมื้อนี้นะครับ สำหรับ เหยื่อสดไม่มีอดตายนะครับ กับกะปอมดับเบิลเอนะครับนี่ ผลงานของเหยื่อกะปอมดับเบิลเอสุดยอดครับ มีเหยื่อสดยังไงก็ไม่อดตายเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งนะครับ โดนเบ็ดตัวไหนนะครับ โดนเบ็ดตัวล่างนะครับนี่กับชุดเบ็ดสั่งตายปลาชะโดนะครับ เบิ่งนะครับสั่งตายดีนะครับนี่ เบ็ด ซี โอ ห้า โอ แล้วก็ ซี โอ นะครับโดน ซี โอ ตัวล่างนะครับ สุดยอดนะครับ โดนแบบนี้ ยังไงก็ไม่รอดนะครับ นะครับไล่งามๆเลย สุดยอด กับเหยื่อกะปอมดับเบิลเอ สุดยอดปะครับเหยื่อกะปอมดับเบิลเอ เยี่ยมเลย เดี๋ยวผมปลดให้เบิ่งนะครับ ปลดให้เบิ่งใกล้ๆเลย นี่นะครับ โดนเหยื่อเบ็ดตัวล่างนะครับนี่ อย่าลืมนะครับ ใช้ครีมนะครับในการปลดนะครับห้ามใช้มือนะครับ เพราะมันอันตรายนะครับนี่ เบ็ดสามตัวนะครับ กับชุดเบ็ดสั่งตายปลาชะโดนะครับ สุดยอด ทางมานเท่ากับได้ทำงานแล้วครับ ได้ทำงานตั้งแต่เช้าเลยนะครับนี่ มึงนะครับ ทางหมาน ทำงานตั้งแต่เช้าแล้วอู้ตกไงนะครับ ลงไปแล้ว ขดอยู่เลยนะครับนี่ สุดยอด เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับว่าจะมีผลงานเพิ่มอีกบ่นะครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ มีเหยื่อสดยังไงก็ไม่อดตาย ไปกันครับ เดี๋ยวจะพาตีหมายข้างหน้านี้ครับ หมายคลองข้างทางนะครับนี่ นะครับผมก็ยืนอยู่บนถนนคอนกรีตนะครับนี่ ครับเดี๋ยวผมจะพาตีหมายข้างหน้านี่ครับ ครับลักษณะ นะครับผมเห็นป่าแลนนะครับ ลองเบิ่งนะครับว่าจะได้ผลบ่นะครับ กัดแล้วครับกัดเลย ดอกแรกก็เอาเลยครับโดนครับ โดนอยู่นะครับ ดอกแรกก็เอาเลย มาแล้วครับ โอ้ตัวนี้ยังอ้วนเลยครับนี่ ยังอ้วนเลย ตัวที่สองของมือนี้นะครับ ตัวแรกเป็นปลาชะโดนะครับ ตัวที่สองนี่ครับเบิ้งเลยครับอุ้ยอ้วนปักเลยครับ ตัวน่าจะเจ็ดแปดขีดนะครับนี่ แปดขีดได้อยู่ครับนี่ยางอ้วนเลยครับ เดี๋ยวผมจับให้เบิ้งครับ นี่นะครับ ขึ้นมาแล้วครับ เป็นปลาคอตัวที่สองนะครับตัวที่สองของมือนี้นะครับเป็นปลาคอตัวแรกเป็นปลาชะโดนะครับ เบิ้งที่ท้องนะครับนี่ เบิ้งนะครับนี่ ท้องโยโย่นะครับอ้วนปักเลยครับนี่ เบิ้งตรงหลังนะครับนี่ หัวแหลมปิดเลย ตัวใหญ่นะครับนี่ เบิ้งนะครับนี่ ท้องโยโย่ยางอ้วนเลยครับ สุดยอดครับถ้ามีเหยื่อสดยังไงก็ไม่อดตาย ยอดดีครับ ผมให้เบิ้งนะครับ โดนเบ็ดตัวไหนนะครับโดนเบ็ดตัวบนนะครับนี่ อีกตัวหนึ่งยังอยู่ในท้องอยู่นะครับนี่ โดนเบ็ดซีโอ ตัวบนนะครับเดี๋ยวผมจะปลดให้เบิ้งนะครับ ผมปลดให้เบิ้ง แบบใกล้ๆเลยนะครับนี่ โอ้ จะปลดได้บ่ครับนี่ โดนแบบนี้ไม่รอดแน่นอนนะครับนี่ ถ้ามีเหยื่อสด ไม่อดตายแน่นอน อืม ปลดยากนะครับนี่ นี่นะครับ ปลดยังไม่ได้ได้นะครับนี่ ปลดยากแห้งนะครับนี่ครับหลุดออกมาแล้วครับ นี่ครับผม เรียบร้อย เดี๋ยวนะครับ นะครับ เรียบร้อยครับ เอาไปใส่ถังมันกันก่อนนะครับ นี่ครับอุ้ย ปลาชะโดนะครับยังอยู่ข้างในนะครับชะโดยังไม่ได้ตายนะครับเนี่ย นี่ครับ ปลาคอ ลงไปแล้วครับตัวที่สอง ของวันนี้นะครับนี่ ปลาคอนั่นปลาชะโดนะครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ จะมีผลงานเพิ่มมอนะครับสองแต้มแล้วครับมื้อนี้สองแต้มแล้ว สุดยอดกับเหยื่อสด ไม่อดตายแน่นอนไปกันครับ ครับเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะพามาตีหมายเก่านะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ข้างหน้าก็เป็นคลองนะครับ ตรงนี้เป็นช่วงน้ำขาดนะครับนี่ นะครับน้ำขาดแล้วก็ต่อไปกับตรงหน้านะครับตอนนี้ คนก็ได้ว่านเขาครับเขาก็เริ่มใหญ่แล้วครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาตีนะครับ หมายเก่านะครับลองมึงครับว่าจะได้ผลบ่นะครับ โอ้ ขาดแล้ว เมื่อกี้ตีไปนะครับ ไม่เดียวก็กัดเลยนะครับ ว่าผมเห็นปลาหน่อยอยู่นะครับผมคิดว่ามัน น่าจะมีหลายตัวอยู่ครับตรงนี้ กัดอีกแล้วครับ อุ้ย กัดโปโดนครับ กัดโปโดนเลย เสียดาย อุ้ยเอามันตกใจยังอ่ะ กระโดดครับ ตัวซ้ำเมื่อกี้นี่เลยครับ อุ้ย น่าเสียดาย ผมเป็นยังครับเดี๋ยวเอาไหมเอาไหมครับ ครับเดี๋ยวผมให้เบิ่งนะครับนี่ เห็นไหมครับ มันนอนอยู่ข้างๆตะลิ่งครับ ตัวนี้เป็นโล่ครับนี่ แต่ว่ามันบกกัดนะครับผมตีพันหนามันมันกับบกกัดนะครับ นอน อาบแดดเฉยเลยครับนี่ แต่ก็เฮ็ดแต่มันไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองตีย่ำไปอีกนะครับว่ามันจะเอาบ่นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพากลับมาซ้ำหมายเดิมนะครับหลังจากที่ กัดของผมกัดบ่โดนนะครับแล้วก็ตกใจกระโดดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาซ้ำหมายเก่านะครับลองมึงครับว่าจะได้ผลบ่นะครับ อุ้ยกัดบ่โดน ไม่แลกเก๋าเลยครับ อุ้ย น่าเสียดายครับ เป็นหยังครับเอาไหมเอาไหมครับ กี้นะครับ ไม่แรกครับเมื่อกี้นี่กลับมาซ้ำนะครับหลังจากที่ผ่านไป ยี่สิบนาทีนะครับผมกลับมาซ้ำใหม่นะครับ ไม่แรกก็กัดเลยแต่ว่ากัดบ่โดนเหยื่อนะครับ เอาไหมครับเอาไหม กัดแล้วครับกัดแล้ว กัดแห้งครับกัดแห้ง บ่บ่โดนครับ บ่โดนอีกแล้วครับ กัดบ่โดนเยอะครับ กัดซ้ำอยู่ครับ เสียงวัดเบิ้งโดนครับ เดี๋ยวนี้โดนครับ หัวใหญ่นะครับนี่ มาแล้วครับอาจจะลักโล่ครับ อุ้ย นี่นะครับตัวนี้ลักโล่แน่นอนนะครับนี่ ผมให้เบิ้งนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับลักโล่แน่นอนนะครับนี่ครับกระป๋อม A นะครับกระป๋อมดับเบิลเอนะครับยังติดอยู่ปากอยู่นะครับนี่ สุดยอดครับ ตัวบังใจนะครับตัวนี้ลักโล่แน่นอนนะครับนี่ อู้ยางอ้วนเลยครับเบิ้งเลยครับนี่ ฟองโยโย่เลยครับ สุดยอดครับเดี๋ยวผมจับให้เบิ้งครับ นี่นะครับตัวที่ สามนะครับของมือนี่นะครับเบิ้งครับตัวนี้ยางไงนะครับนี่ ตัวนี้ลักโล่แน่นอนนะครับนี่ เบิ้งนะครับนี่ โดนเบ็ด ซีโอตัวบนนะครับนี่ ซีโอตัวบนนะครับ นี่ครับซีโอตัวล่างยังยังอยู่นี่นะครับ โดนกระปอมดับเบิลเอนะครับนี่ นี่ครับหัวกระปอมมันอยู่นี่นะครับ สุดยอด มีเหยื่อสดยังไงก็ไม่อดตายแน่นอนนะครับ สุดยอดเลยครับ กับหมายข้างทาง สายสดไม่อดตายนะครับ เบิ่งนะครับ อ้วนแห้งนะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งที่ท้องมันนะครับ นี่นะครับ ท้องโยโย่เลยครับนี่ อ้วนคักครับนี่ เบิ่งนะครับนี่ หัวแหลมๆอย่างไงเลย สุดยอด มีเหยื่อสด มีกระปอมเอนี่ครับยังไงก็ไม่อดตาย นี่ครับปลดออกมาแล้วครับ เหยื่อที่เขากำลังฮิตนะครับ กระปอมดับเบิลเอสุดยอดครับ เดี๋ยวไปใส่ถังหมานะครับ ตัวที่สามนะครับของมือนี่ เบิ่งนะครับ เราใส่ถังหมาก่อนนะครับ นี่นะครับเต็มถังแล้วครับ เบิ่งนะครับ สามตัวนี่ก็เต็มถังแล้วครับนี่ เบิ่งนะครับนี่ นอนเฮ็ดเรื่องๆอยู่ สุดยอด สายสดไม่อดตาย เยี่ยมนะครับ กับกระปอมดับเบิลเอนะครับวันนี้ได้เหยื่อกระปอมดับเบิลเอมาสุดยอดอีหลีหมานให้เกา ครับมาสรุปผลงานของบ่าวยันในมือนี้นะครับ มือนี้ก็ได้มาเป็นปลาชะโดหนึ่งแต้มนะครับ กับปลาช่อนสองแต้มนะครับ ปลาคอนี่ จับไปเบิ้งนะครับ ปลาคอ สองแต้มนะครับ มีแต่ตัวอ้วนๆเลยครับปลาคอนี่ สุดยอดครับ กับเหยื่อกระปอมดับเบิลเอนะครับ สำหรับปลาโดนี่นะครับ ผมก็ตีอยู่ในบ่อทรายนะครับ หลังจากนั้นผมก็ออกมาตีตามคลองข้างนอกนะครับ ได้ปลาคอมาอีกสองแต้มนะครับ สรุปผลงานเมื่อนี้ก็ทั้งหมดได้ เป็นสามแต้มนะครับ สุดยอดนะครับ กับเหยื่อกำลังฮิตกระปอมดับเบิลเอนะครับ สุดยอดอี ผมก็ ตอนนี้ผมก็จะเดินทางกลับแล้วครับเพราะว่าตอนนี้มันก็สายแล้วแดดก็ร้อนแล้วนะครับ ลมก็แห้งน้ำนะครับเหยื่อผมก็หมดแล้วนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามารับชมตั้งแต่เริ่มแรกจนจบนะครับ ขอบคุณการคอมเมนต์ดีๆนะครับ ขอบคุณการกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่ให้กับบ่าวยันมาโดยตลอดนะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆของบ่าวยันต่อๆไปอีกนะครับ ตอนนี้ผมก็จะกลับแล้วครับสวัสดีครับ ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม